สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคม 2563 ค่ะ วันนี้พี่แรมก็พาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ อันที่เห็นข้างหน้านี้นะคะก็คือสวนมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงที่นี่นะคะ ก็จะปลูกอยู่ที่3ไร่ค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกมะเขือพวงได้นานแล้วค่ะ หลายเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้มะเขือพวงของเราก็ต้นกำลังโตค่ะ ตอนนี้ก็ท่วมหัวแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็สัญญากับเพื่อนๆนะคะ ว่าจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกมะเขือพวงของน้องชายพี่แรมค่ะ ตอนนี้มะเขือพวงที่สวนนะคะ ก็จะมีการเก็บผลไปเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ บางยอดก็จะมีดอกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็บางยอดก็จะมีผลค่ะสำหรับการเก็บมะเขือพวงนะคะ ของเราก็จะเก็บเดือนหนึ่ง2ครั้งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะได้เก็บผลแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันไหนที่กำลังเป็นดอกนะคะ นี่ อันนี้ก็กำลังจะเป็นผลค่ะ เราก็จะเก็บ2ครั้งต่อเดือนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้นท่วมหัวเลยค่ะ การดูแลรักษานะคะ เราก็จะใช้ผ้าพลาสติกในการคลุมดินค่ะ เพื่อไม่ให้มีต้นหญ้านะคะ ส่วนในเรื่องของการดูแลรักษาต้นหญ้านะคะ เราก็จะใช้จอบหรือใช้เสียมนะคะ ในการดายหญ้า เพราะว่าถ้าหากว่ามีหญ้านะ หญ้าก็จะนำพวกโรคต่างๆนะคะ แมลงต่างๆ มาทำให้สวนของเรามีทั้งโรคแมลงนะคะ ดังนั้นในการกำจัดหญ้าเนี่ย ก็คือเป็นการกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชไปด้วยค่ะ อ๋อ ลืมบอกกับเพื่อนๆ ที่สวนของเรานะคะ จะเป็นการปลูกมะเขือพวงแบบไร้หนามค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ มะเขือพวงแบบไร้หนามเนี่ย เวลาที่เราเก็บเนี่ย มันจะเก็บง่ายค่ะ ถ้าเป็นมะเขือพวงที่มีหนามนะคะ มันก็จะเก็บยากนะคะ อันนี้ไม่มีหนามเลยค่ะ ที่ลำต้นของมะเขือพวงก็ไม่มีหนามนะคะ นี่อันนี้จะเก็บง่ายค่ะ ยอดนี้ก็กำลังเป็นดอกค่ะ หลังจากที่เป็นดอกแล้วก็จะเป็นผลค่ะ ก็เป็นผลเล็กๆค่ะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ ในช่วงนี้มะเขือพวงก็จะราคาก็ลดลงค่ะ แต่ว่าเราก็ยังปลูกไว้ขายเช่นเดิมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามะเขือพวงก็จะมีราคาขึ้นราคาลงตามราคาท้องตลาดค่ะ ส่วนสำหรับการปลูกระยะห่างนะคะ ต้นหนึ่งเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ2เมตรกว่าๆค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะเพื่อนๆ ต้นนี้เราก็ปลูกห่างกันกับต้นที่2เนี่ยประมาณ2เมตรกว่าๆค่ะ ประมาณน่าจะไม่เกิน2เมตร20ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของปุ๋ยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 ค่ะ อันนี้ก็คือท้ายสวนค่ะเพื่อนๆนี่ ความยาวของสวนก็จะยาวก็จะเยอะอยู่ค่ะ แล้วเรื่องการให้น้ำนะคะ เราก็จะให้น้ำโดยการใช้ระบบสายน้ำหยดค่ะ ทุกแปลงนะคะ เราก็จะใส่สายน้ำหยดอยู่ด้านล่างของผ้าคลุมแปลงค่ะ มาดูค่ะเพื่อนๆนี่พอดีแปลงนี้ ผ้าพลาสติกขาดค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือสายน้ำหยดค่ะ เราก็จะทำการใส่สายน้ำหยดทุกแปลงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงให้ต้นมะเขือพวงของเรานั้นออกดอกออกผลได้เยอะค่ะ ถ้าหากว่าเรามีการดูแลรักษาในเรื่องของการให้น้ำอยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้ต้นมะเขือพวงของเราออกดอกเยอะออกผลเยอะเช่นกันค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นมาดูต้นนี้นะ ต้นนี้นี่ ดอกมะเขือพวงเยอะเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกมะเขือพวงเยอะเลย แล้วก็ผลก็เยอะเช่นกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เยอะเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ดอกเยอะ ผลก็เยอะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเยอะเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ผลเยอะเลยค่ะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนะ ก็จะผลเยอะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดูเลยค่ะ การปลูกมะเขือพวงนะคะ เราก็สามารถทำเป็นอาชีพได้เช่นกันค่ะ เราก็สามารถปลูก พืชอย่างอื่นได้เสริมเช่นกันค่ะ เราก็จะปลูกผักปลูกแตง ไว้เสริมในการขายเช่นกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็คือภายในบริเวณของสวนมะเขือพวงค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆชมทั้งสวนเลยค่ะ พี่แหลมพาเพื่อนๆมาชมสวนมะเขือพวงแล้วนะคะ แล้วพี่แหลมก็จะให้ชมค่ะว่าข้างสวนเนี้ยจะมีการปลูกอะไรบ้าง อันนี้ก็คือต้นตะไคร้ค่ะ สำหรับที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ นั่นก็คือ แตงร้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะปลูกแตงร้านอยู่ไว้4แปลงด้วยกันค่ะ ก็จะใช้ระบบสายน้ำหยดเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ แตงร้านของเราก็กำลังโตค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ในช่วงนี้ก็จะปลูกยากหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ หน้าร้อนแล้วก็แล้งมากค่ะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ทำให้ ผลผลิตของเราก็ออกได้น้อยค่ะ แล้วก็ ต้องดูแลในเรื่องของการให้น้ำอยู่เป็นประจำค่ะ อย่างเช่นการปลูกแตงร้านนี่นะ เราก็จะให้น้ำอยู่ประมาณวันนึงน่ะเราก็ให้ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงดินของเขาให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่วนด้านข้างนี้นะเพื่อนๆเราก็จะปลูกนี่ค่ะ เราก็จะ ปลูกตะไคร้ค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่แรมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ติดตามชมคลิปกันใหม่นะคะเพื่อนๆพี่แรมก็จะมาอัปเดตให้เป็นประจำค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะพยายามถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ